สาระน่ารู้การเลือกสว เรื่องการสมัครสวตอนที่2สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง จากตอนที่แล้ว ท่านผู้ฟังคงทราบถึงวิธีการสมัครสวกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องการยื่นใบสมัคร การชำระค่าธรรมเนียม รวมถึงเรื่องที่ผู้สมัครจะสามารถลงสมัครได้เพียงกลุ่มเดียวและอำเภอเดียวเท่านั้น แต่ทราบหรือไม่ว่า เมื่อผู้สมัครได้ยื่นใบสมัครเข้ารับเลือกเป็นสวแล้ว จะไม่สามารถถอนการสมัครได้ และขอย้ำเตือนกับผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกเป็นสวว่าในใบสมัครของเรานั้น จะต้องมีข้อความรับรองว่าผู้สมัครเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กำหนด เพื่อเป็นการเตือนให้ผู้สมัครทุกคนต้องตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตนเอง ก่อนยื่นใบสมัคร ซึ่งเป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้การเลือกเป็นไปอย่างเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายค่ะ ซึ่งหากเราตรวจสอบคุณสมบัติของตนเอง และเตรียมความพร้อมตามขั้นตอนดังกล่าวข้างต้น การสมัครสวนั้นไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดสำหรับตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยถึงเอกสารและหลักฐานในการสมัครสวกันค่ะ